สวัสดีครับ พบกับผมใหม่พันละวันทัวริ่งนะครับ ไม่ได้ลงคลิปเลยมานานเป็นเดือนแล้วนะครับ พอดีขายรถไปจองรถไปมาประมาณเนี่ยเข้าเดือนที่5แล้วยังไม่ได้รถเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำลงคลิปเป็นรีวิวของไปก่อนครับ ช่วงระหว่างการรอรับรถอีกประมาณ2สัปดาห์ก็ได้รถแล้วนะครับ ใช้รีวิวของที่ผมใช้ กับมอเตอร์ไซค์แล้วกันง่ายดีนะครับ ในการแคมปิ้ง ซึ่งเป็นของที่ใช้จริงนะครับ ใช้จริงๆเลยและใช้บ่อยด้วยและใช้ตลอดนะครับ อย่างวันนี้คลิปนี้ผมก็จะเป็น ที่นอนพองลมนะครับ ที่นอนพองลมอัตโนมัตินะครับ ก็คือ อันนี้จะเป็นแบบนอนคนเดียวนะครับ ผมใช้มา น่าจะร่วมเกือบ2ปีละ เป็นปีแล้วนะครับ เกือบ2ปี ขนาดไปทริปครอบครัวรถใหญ่ผมก็จะใช้ตัวนี้ด้วย เพราะว่าก็ ที่นอนอันใหญ่ก็ให้ครอบครัวนอน ผมก็จะนอนที่นอนตัวนี้นะครับ ใช้บ่อยใช้ตลอดนะครับ ไม่รั่ว แล้วก็คุณภาพผมว่ามันดีนะครับ ราคาผมจำไม่ได้นะครับ ลองดูใน Shopee Lazada ดูนะครับ จำราคาไม่ได้จริงๆ เพราะนานเนี่ยสภาพเก่า แต่ว่า ผมใช้อ่ะ ป้ายยังอยู่อ่ะ ป้ายผมยังอยู่นะครับ ป้ายยังไม่ได้ดึงออก แต่ว่าใช้จนแบบมอมมากนะครับ ใช้กับมอเตอร์ไซค์ ก็ ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ได้ ถ้าจำไม่ผิดใต้ U-Box เวปป้านะครับ รถเวปป้าใส่ใต้เบาะได้พอดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใส่ได้ หรือจะใส่กับปี๊บหรือบล็อกหลังกล่องหลังนะครับ หรือว่าจะใส่กระเป๋าไปนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราตอนเรา เก็บเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณ ยาว 45 เซน นะครับ ใหญ่ประมาณ 20 เซน บวกลบนะครับ 25 เซนบวกลบนะครับ เท่าไหร่นะ 45 บวกลบกับ 25 บวกลบนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้มันจะเป็นตัวความหนา 3 เซนติเมตรนะครับ 3 เซนติเมตรก็แค่ นี้ นะครับ ถามว่าเพียงพอไหม ผมเองน้ำหนัก 70 กิโลกรัมนะครับตอนที่ไปออกแคมปิ้งไม่ไหวนะ ตอนนี้ลดแล้วเหลือ 60 กว่า นอนได้ดีไม่ปวดหลังนะครับ สัมผัสที่ได้ก็ดีนะครับ มันไม่ได้แบบ มันไม่ยวบนะครับ ด้วยความที่ว่า เดี๋ยวแกะมาดู มันไม่ใช่ สด ผมว่าข้างในมันน่าจะเป็นยางพารา แต่ก็ไม่เคยแกะดูนะ นี่ตรงนี้ มันจะมีถุงมาให้แถมมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมียางรัดมาให้ 2 เส้น นี่ นะครับ ผมใช้มาทุกทริปดีมาก อยากจะบอกว่าดีกว่าที่นอนเป่าลมแบบที่หนาๆเลย อันนั้นต้องเป่าแข็งจริงๆนะครับ อันนี้นอนสบายเก็บง่ายนะครับ แล้วก็ ถ้าเปียกมันก็แห้งไวนะครับ ถ้าเจอเต็นท์เปียกนี่ ด้วยค่ะ นี่หัวมันจะมีจุกอยู่2จุกนะครับ นี่ เนี่ยสภาพมอมเลยยังไม่ได้ล้างเลยใช้มาตลอดนะครับ เดี๋ยววัดขนาดให้ว่าอันไรขนาดเท่าไหร่จนผมลืมไปแล้วนะครับ ใช้จนลืมจริงๆ โอเคนะเรามาวัดเราก็ลองมากางดูนะครับ นี่ วิธีใช้ พับเป็น2ทบ เนี่ยสามารถใช้งานจริงนะครับ เนี่ยมันจะบางๆอยู่ แต่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นใยสังเคราะห์อะไรสักอย่างข้างในเนี่ย ซึ่งมันสามารถคืนรูปได้นะครับ วิธีใช้ผมก็แค่ เปิดให้วาล์วเนี่ยฟังเสียงวาล์ว เนี่ย แค่เปิดวาล์วลมก็เข้าแล้ว นะครับ ถ้าอยากให้ไวก็เปิดสองหัวนะครับ ได้ยินเสียงวาล์วไหม เนี่ยเราก็ทิ้งไว้ ตอนเราไปแคมปิ้งเราก็ทิ้งไว้สัก เราก็ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับทำนู่นทำนี่แล้วก็กลับมา พอกลับมาเสร็จปุ๊บมันจะพองในระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะพองแบบ ไม่ได้แข็งเต็มที่อ่ะนะครับเราก็ปิดวาล์วหนึ่งแล้วเราก็เป่าลมเข้าไปนะครับเดี๋ยวรอให้มันพองให้เต็มก่อนนะเดี๋ยวเรา มา ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววัดขนาดก่อนเลยก็ได้ง่ายๆเลยความหนามัน3 เซนอยู่แล้ว ตัวนี้มันกว้าง80 เซนนะครับ กว้าง80 เซนถือว่ากว้างนะสำหรับคนนอนคนเดียวก็โอเคอยู่นะครับ ยาวก็ เมตร 90 2 เมตรอะ ประมาณเมตร 90 2 เมตรนะครับนี่ผมให้ดูเวลานอน นี่ เห็นไหม ผมสูง175นะครับนี่พื้นที่ด้านบนเหลือ ตรงเท้าเหลือนะครับหัวไหล่เหลือนอนอย่างนี้ได้ไม่ต้องกอดอกนี่กางได้กางปีกอย่างนี้ได้เลยนะครับอาจจะมีตกบ้าง ในพื้นเต็นท์นะครับ แล้วเรานอนแบบปกติเราก็นอนอย่างนี้นะ นอนอย่างนี้เลยเนี่ยขาเราไม่ได้นอนชิดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับข้อดีคือมันไม่แคบเกินไปนะครับนี่ เคยนอนพื้นที่เป็นแบบว่า หินกรวดนะครับกางเต็นท์ที่หินกรวดที่เป็นลานหินกรวดน้ำเงินอ่ะก็นอนได้นะครับไม่เจ็บหลังไม่อะไร3 เซน กำลังดีนะครับสำหรับคนที่น้ำหนักไม่เกิน เอาเป็นตัวผมแล้วกันผมน้ำหนัก70นะครับ70ก็โอเค แต่ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ80โล นะครับที่นอน3เซน ถ้า เกิน80โลก็สักเอาเป็นรุ่น5เซนหรือไม่ก็10เซนไปเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วก็ ขนาดที่ใหญ่ขึ้นในการเขาเรียกอะไรเดินทางนะครับก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสำหรับมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่นะครับ แต่5เซนก็น่าจะยังพอได้มั้งแต่ผมก็ ลองซื้อ3เซนมาก็โอเคนะครับโอเค เดี๋ยวรอมันพองหลังจากที่มันเริ่มพองเองแล้วนะครับมันก็จะเริ่มมีเขาเรียกอะไรนะตัวใหญ่หรือตัวใหญ่มันก็จะเริ่มขึ้นมาขึ้นตัวเป็นรูปทรงเป็นพื้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ปิดรูหนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวปิดรูนี้ก่อน ปิดรูหนึ่งแล้วก็อีกรูหนึ่งเนี่ย เราก็เป่า เพื่อให้มันมีลมเพิ่มเข้ามานะครับ นี่ 10 ทีนะครับนี่ หนาขึ้นมาเลยนะครับนี่ บอกเลยว่า ความยวบนี่ ฟังเสียงพอเราปล่อยลมนะ นี่นะครับ นี่เราสบายเลยนี่พิงแล้วโอ้โห นี่อ่ะ ครับ ตอนนี้ตัวไม่ถึงพื้นนะครับเรารู้เลยว่า มีการมันมีรูเพื่อที่จะแบบเหมือนแชร์ อะไรนะลมน้ำหนักนะครับ แล้วก็มีตัวใยสังเคราะห์ข้างใน เนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันจะยวบในตามที่น้ำหนักของเราเองมันจะทำให้เรานอนได้พอดีไม่ยวบเกินไปนะครับนี่ หัวไว้ตรงนี้เดี๋ยวหาหมอนกัน หมอนแคมปิ้งไม่ได้สูบลมไว้ เอาไว้แล้วกัน นี่ สรีระที่นอนสบายนะครับนี่นะเวลาเรานอนก็นี่ แต่ถ้านอนละแต่นั่งก็รู้สึกมันติดพื้นนะโดนพื้น3 เซนแต่นอนนี่มันแชร์น้ำหนักอยู่แล้วส่วนการเก็บก็ง่ายมากนะครับก็พอเรานอนแล้วเราก็ จะไปทำอย่างอื่นใช่ไหมเราก็เปิดปล่อยลมมาเลย ปล่อยลมทิ้งไว้นะครับ แค่นี้เองเราจะไปเก็บเต็นท์เก็บอะไรก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ แค่พับครึ่งนะครับนี่ พับครึ่งเสร็จแล้วเราก็ม้วนมาเลย พับครึ่ง ไล่ลมมาได้เลย เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะ มันมีทางลมเดินภายในอยู่แล้วอะ เป็นที่นอนที่ใช้ง่าย เก็บง่าย บอกเลยถ้าสายมอเตอร์ไซค์แล้วอยากจะได้แบบที่นอน นอนแคมปิ้งก็ ลองตัวนี้ดูนะครับ น้ำหนักประมาณโลกว่านะครับ มันโลกว่า พอเรารีดลมมาจนสุดแล้วก็ หมุนวาล์วปิด หมุนวาล์วปิดแล้วเราก็เอาสายรัดมา เป็นยางยืดสองเส้นเหมือนเดิม เก็บง่ายๆนะครับ เป็นที่นอนที่ใช้ง่าย เก็บง่าย นอนสบาย ผมมาเจ็บมาเยอะกับที่นอนนะ ผมใช้ตั้งแต่เสื่อแล้วก็มาใช้ที่นอนเขาเรียกอะไรนะ พองลม เอ้ย สูบลม ไอ้ที่หนาๆ สีน้ำเงินน่ะ แล้วมันมีปัญหาคือ มันรั่วซึมง่าย แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ มันยวบอะ นอนแล้วมันปวดหลังนะครับ เนี่ยใช้แค่นี้ พื้นมันเป็นเหมือนผมว่าน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่า มันทำให้รู้สึกดีเวลานอนนะครับ หรือถ้าจะดีกว่านี้ก็คือปูผ้านอนด้วยก็ได้ เนี่ยเสร็จแล้วที่นอนเรา ไม่ต้องใช้ปั๊มลม ไม่ต้องใช้อะไรเลย นะครับ ง่ายๆ เสร็จแล้ว โอเคครับ ก็จบกันไปกับการรีวิวที่นอนที่ผมใช้งาน จริงนะครับ มาเป็นเวลาประมาณ 1 ปีกว่าๆนะครับ อยากบอกว่า ถ้าเต็ม 10 ผมให้ 9 ให้ 9 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำคลิปลงทยอยลงคลิปแล้วครับ ไม่ได้ทำคลิปเกเรด้วย แล้วก็ไม่ได้ออกไปด้วย ไม่มี inner แล้วไม่มีอารมณ์อยากจะทำเพราะรอรถนานเกินนะครับ ช่วงนี้งานเยอะด้วยนะครับ ยังไงก็ ฝากดูฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะ เป็นรีวิวที่นอน อีกอันหนึ่ง ซึ่งผม เพิ่งสั่งมา มันเล็กกว่านี้นะครับ แต่นอนสบายกว่านี้ไหมอันนี้ไม่รู้นะครับรู้สึกจะเป็นของ Naturehike เหมือนกันนะครับ จะเป็นเป่าลมนะครับ ขนาดพอกันแต่ขนาดเก็บมันเล็กนะครับเพิ่งซื้อมาพอดีผมอยากจะได้แบบให้มันเล็กกว่านี้นะครับแต่ถ้าตัวนั้นเอาไปใช้แล้วไม่ดีผมก็จะกลับมาใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับแต่หลักๆน่าจะใช้ตัวนี้แหละเพราะว่าผมถูกใจนะครับเจ้าที่นอน Naturehike ตัวนี้3เซน น้ำหนักไม่หนักเกินประมาณ2กิโลนะครับ2ไม่เกิน3โลอ่ะผมก็จำไม่ได้อ่ะตอนซื้อผมก็ลืมแล้วอ่ะ นี่ไงขนาดมันคือ2เมตร กว้าง75เซนหนา3เซนนะครับนี่มีสเปคบอกนี่ซื้อมาไม่เคยดูเลยนะอันเนี้ย แต่ไม่มีน้ำหนัก บอก โอเคไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้หนักมากนะครับ โอเค ยังไงถ้าเป็นพวกสายมอเตอร์ไซค์นะครับสายทัวริ่งนะครับจะออกไปแคมปิ้งอยากจะมีที่นอนดีๆนอนไม่เมื่อยนะครับน้ำหนักไม่เยอะนะครับลองตัวนี้ Naturehike ครับเอาแค่3เซนพอไม่ต้องไปเยอะนะครับไม่ต้องไป5เซน10เซนหนักเกะกะนะครับ ไซส์กำลังพกพานะครับเดี๋ยวมาชมกันคลิปหน้าผมจะรีวิวช่วงนี้จะเป็นเน้น รีวิวของใช้นะครับแคมปิ้งที่ผมมีอยู่นะครับเพราะไม่ได้ออกไปไหนเลยไม่มีรถนะครับ ยังไงก็อย่าลืมอย่าห่างหายไปก็อย่าลืมผมนะครับเดี๋ยวจะกลับมาแล้วนะครับโอเคสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับพลวัน